สำบายดีทวนนามวลหมู่ชาวประชาในรอบที่2มาเจอกันรอบที่2ช่วง6โมงเช้าจนถึง7โมงเช้าส่งเขาทำการทำงานนะครับ บางคนก็ยังเรียนอยู่เด้พ่อแม่ผู้ลงคนก็ได้ดูแล น้องๆหนูๆนะครับยังเรียนแบบออนไลน์อยู่นะครับสำหรับออนไซต์เป็นบาง มองบางโรงเรียนนะครับหรือว่าผัดกันไปเรียนนะครับสำหรับช่วงนี้ก็ให้ ดูแลกันอย่างเต็มที่ป้องกันนะครับขอบจักรวาลที่สำคัญคือใส่แมสนะครับเด้อนะครับที่สำคัญคือใส่แมสอย่าลืมแมสก็แล้วกันนะครับป้องกันได้ดีป้องกันได้มากมายนะครับใส่แมส ล้างมือล้างเจลนะครับนี่แหละถือว่าเป็นการป้องกันแบบ ง่ายที่สุดและก็ดีที่สุดนะครับ ที่นี่มาเว้าถึงเรื่องการพยากรณ์ประจำวันเกิดของท่านนะครับสำหรับช่วงที่2อ้าวส่งมาแล้วนะครับสำหรับ ของ เพจของ อาจารย์ อรุณวิทย์วงศ์จตุพัฒน์นะครับสำหรับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นะครับ การงานที่เกี่ยวข้องกับการเงินการลงทุนในตลาดหลักทรัพย์ มีผลสำเร็จได้เป็นอย่างดี มีเกณฑ์ได้รับผลกำไรตามที่ตั้งใจไว้ความรัก ได้รับคำเยินยอสรรเสริญจนทำให้ความสัมพันธ์ไปกันด้วยดีการเงินกำลังมือขึ้นใช้จ่ายคล่องมือเอาให้ระมัดระวังในการใส่จ่ายแน่เด้อแล้วก็ได้จะว่าการ ของมือก็ได้สำหรับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ครับ พูดไปสองไพเบี้ยนิ่งเสียตำลึงทองคำพูดจะเป็นนายเราทันทีเมื่อกล่าวออกไป ดังนั้น จึงสำคัญมากจะไปตกปากรับคำกับใครคิดให้ดี การงานอาจมีผลผูกพันเรามาจนปฏิเสธไม่ได้ ต้องก้มหน้ายอมรับผล ด้วยความรับผิดชอบนะครับเอาต้องยอมรับนะครับยอมรับผลตั้งแต่ว่าไว้ตั้งแต่กี้เป็นแบบใดมาอย่างไรนะครับสำหรับคนเกิดวันจันทร์นะครับ คนที่เกิดวันอังคาร การงานที่เคยสงบเรียบร้อยมานานกลับต้องมีเรื่องด่วนมาให้แก้ไขให้ตื่นเต้น หัวใจเล่นไปอย่างนั้นแหละ นะครับ การเงินกลับไม่พอใช้จ่ายในช่วงเวลานี้ จะหาคนหยิบ ยืมช่วยเหลือก็กลับไม่มีความรักหากไม่ดีมีปัญหาก็ต้องแยกทางกันไป นี่คือเรื่องของวันอังคารนะครับสำหรับคนที่เกิดวันพุธ จะมีการเปลี่ยนแปลงหลายอย่างรอบตัว แบบปุบปับทันทีทันใดแบบทันกระทันหันนะ ระวังคำพูดคำจาหรือเซ็นสัญญาและอย่า ปากไว รีบรับปากใครจะเดือดร้อนภายหลังนะครับสำหรับการ ยอมรับกันนะครับ คนเกิดวันพฤหัส สิ่งที่เคยทำไว้หากเป็นเรื่องไม่ดี เขา ตามมาคิดบัญชีกับคุณ การเดินทางให้ระวังเรื่องโจรหรือขโมย ของมีค่าโทรศัพท์มือถือควรเก็บรักษาให้ดี ไม่ควรออกไปไหนในยามวิกาลสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์ครับ คำแนะนำ ที่ดีจากเพื่อนหรือกัลยาณมิตรทำให้เราออกมาจากความยุ่งยากได้ในตอนนี้ การงานแม้นมีความภาคเพียรมาก แต่ยังไม่เพียงพอต้องทุ่มเทให้มากกว่านี้ การเงินต้องกู้หนี้ยืมสินมา ควรรีบจ่ายให้หมดอย่าได้เดือดร้อนนะครับอย่าได้เดือดร้อนแล้วก็รีรอมันสิทธาโดนบ่ได้นะสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์ สำหรับคนที่เกิดวันเสาร์การงานค่อนข้างสะดวกมีคนคอยช่วยเหลือเสมอหรือได้อุปกรณ์เครื่องจักรใหม่มาช่วย ทำให้การงานได้ รวดเร็วขึ้น การเงินคิด ให้พอดีอย่าคิดเผื่อเหลือเผื่อขาดไปเยอะ นะครับคิดเผื่อเหลือเผื่อขาดคิดไว้หลายโพดนะบดีนะครับไม่ อย่างนั้น ทุนจะจมกำไรจะหายจะหดนะครับต้องคิดคำนวณให้พอดีพอดีเป๊ะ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 นี่แหละครับถือว่าเป็นเรื่องสำหรับการ พยากรณ์อากาศประจำวันนะครับเอาพยากรณ์อากาศประจำวันว่าสันว่าพยากรณ์ประจำสำหรับพยากรณ์ประจำวันเกิดของท่านนะครับก็ถึงเรื่อง พยากรณ์ประจำวันแล้วก็ได้เนาะครับเนาะสำหรับเรื่อง นี้นะครับช่วงนี้เป็นช่วงหน้าหนาวช่วงเปลี่ยนทานเด้อครับเด้อเอาสั่นระมัดระวังกันแล้วกันนะครับเพราะว่าอากาศมันเปลี่ยนอากาศหนาว นะครับอากาศหนาว มาแล้วก็ต้อง ให้เบิ่ง ห่มผ้าห่มหยังให้ดีนะครับสำหรับผู้ที่ป่วยเล็กๆน้อยๆมื้อนี้ครับถ้ามันเป็นมากก็ยากลำบากนะครับ สำหรับพยากรณ์อากาศสำหรับวันนี้นะครับพยากรณ์การดาวเทียมสำหรับวันที่10นะครับจากกรมอุตุนิยมวิทยาของจังหวัดขอนแก่นนะครับบอกว่ามีเมฆ เป็นบางส่วน ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็วลมอยู่ที่ 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ จรัญญาเป็นผู้รายงานเอาสำหรับเดี๋ยวพยากรณ์อากาศ พยากรณ์อากาศบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อากาศเย็นกับมีแรงลม อุณหภูมิจะลดลง 1-3 องศาเซลเซียสผู้เดนะครับ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 17-21 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 29-30 องศาเซลเซียส ยอดภูอากาศหนาวอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 10 ถึง 14 องศาเซลเซียสอ้าวอันนี้ผู้ใดสิไปเที่ยวพงเที่ยวภูสัมผัสความหนาว กะอย่านิ่งนอนใจไปให้ได้นะครับไปให้ไวนะครับสำหรับท่านที่อยากไปนะครับไปท่องเที่ยวแต่ว่าก็ต้องเตรียมไว้เด้อ มื้อนี้กับมื้อวันพุธนะครับอีก2มื้อนะครับพฤหัสวันศุกร์จังซี่เตรียมไว้นะครับก่อนที่เดินทางวันเสาร์นะครับอ้าว รายการเฮาได้รับการสนับสนุนจากยาบำรุงร่างกายกำลังเสือโคร่งนะครับ ยาบำรุงกำลังร่างกายกำลังเสือโคร่งเป็นยา บำรุงร่างกายรับประทานครั้งละ 1-2 ช้อนโต๊ะมื้อละ3เทื่อครับ มื้อละ3เทื่อนะครับก่อนอาหารเช้าแลงและก็ก่อนนอนทะเบียนยาเลขที่ G447/54 G447/54 เป็นยาแผนโบราณยาสามัญประจำบ้านนะครับ นากะซีนากะเศร้าๆกินข้าวกะบ่แซ่บนอนกะบ่หลับครับต้องยาบำรุงร่างกายผสมต้นกำลังเสือโคร่งนะครับ ประกอบไปด้วยกำลังวัวเถลิงม้ากระทืบโลงกำลังเสือโคร่งพญาช้างดำหญ้าแห้วหมูโดไม่รู้ล้มนะครับต้องยาบำรุงร่างกาย กาเสือโคร่งนะครับขวดละ25 บาทนึงครับขวดละ25 บาทนะครับ กินเช้ากินแลงกินก่อนนอนนะครับก่อนอาหาร นะครับหรือต้องการรายละเอียดต้องการสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับโทร 0833553378 อยากซื้ออยากใส่อยากได้ไว้กินนะครับ 0833553378 นะครับ กาแฟตราซีคอฟฟี่พัท กาแฟซีคอฟฟี่พัทเป็นกาแฟอาราบิก้าแท้นะครับผู้ใดมักกินกาแฟอาราบิก้าแท้ต้องตราซีคอฟฟี่พัท ผสมสารสกัดจากสมุนไพร36 ชนิดในหนึ่งเดียวสารสกัดจากถังเช่าเกากี้กระชายดำเม็ดกาแฟไม่คั่ว ส้มแขกถั่วขาวอะเซโรล่าเชอรี่กระบองเพชรชาเขียวใบแปะก๊วยผงลังนกใบบัวบกแคลเซียมแมกนีเซียมมีเห็ดลิ้นจือมีโสมมีเม็ดองุ่นนะครับใส่สตีวิออไกลโคไซด์ให้ความหวานแทนน้ำตาลนะครับ สำหรับท่านที่เป็นคอกาแฟ นะครับผสมสารสกัดจากสมุนไพร36 ชนิด อยากซื้ออยากใส่อยากได้ไว้ ติดบ้านติดเฮือนเพื่อคนที่ดื่มกาแฟโทร 0833553378 นะครับ ยาน้ำมันนวดสมุนไพรตราจระเข้ปวดเมื่อยตามแขนตามขาปวดหลังปวดแขนปวดไปเมื่อปวดเอ็นมันยืดมันตึงมันบอบค่ายนะครับปวดไหล่จากการทำงานปวดสะบักสะบักจมปวดงอนข้อ ปวดงอนปวดข้อหมู่นี่นะครับย้อนก้มเบิ่งโทรศัพท์หลายก้มเบิ่งมือถือหลายนะครับ ต้องยาน้ำมันนวดตาสมุนไพรตาจระเข้นะครับปวดเมื่อยจากการออกกำลังกายไปออกกำลังกายพลิกแพลงนะครับแลนตะแคงยางบ่ถึกจังหวะนะครับต้องใช้น้ำมัน นวดสมุนไพรตราจระเข้นะครับหรือว่าแมลงสัตว์กัดต่อยทับออกสินะครับโอ้ยปวดเจ็ดๆๆๆๆนะครับ ต้องใส่ท่าถูนวดบริเวณที่มีอาการนะครับ ใช้น้ำมันนวดตราจระเข้ประกอบไปด้วยสมุนไพรเม็ด เกล็ดสะระแหน่พิมเสนการบูนน้ำมันละกำน้ำมันกานพลูน้ำมันเขียวและน้ำมันสมุนไพรเป็นยาสามัญประจำบ้านนะครับใส่ไว้ติดบ้านติดเฮือนเป็นยาแผนโบราณนะครับเลขที่ทะเบียนยา G176/61 สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ 0833553378 อยากซื้ออยากใช้อยากได้ไว้ติดบ้านติดเฮือน 0833553378 นะครับ อ่ะติดต่อสินค้านะครับกับพี่อึ้งวิดีโอแลบเซ็นเตอร์ครับพี่อึ้งวิดีโอแลบเซ็นเตอร์ซอยวุฒาราม ระหว่างซอย9กับซอย11ครับสังเกตมีเสาวิทยุสูงๆนั่นแหละคือเสาวิทยุ 103.75 ของเฮานะครับไปเยี่ยมไปเยียนได้นะครับกับพี่อึ้งนะครับเบอร์โทร 0817681756 0817681756 นะครับหรือว่าทั้ง ฟังทั้ง ขอนแก่นทั้งทิศตะวันตกนะครับ ทั้ง บ้านสีฐานคำให้หัวทงบ้านโคกฟันโป่งบ้านเป็ดบ้าน ทุ่มนี่ครับติดต่อร้านเจแมวนะครับอยู่หน้าโรงเรียนขอนแก่นวิทยาลัยนะครับ ร้านเจแมวอยู่หน้าโรงเรียนขอนแก่นวิทยาลัย 078 6 863 9356 087 863 9356 นะครับ นะหรือว่าร้านไอฟ้านมสดนะครับ ไปบ่ฮอดจอดบ่ถึงร้านไอฟ้านมสด 0835637831 0835637831 นะครับ
ฝากรักเอาไว้ในเพลงสักคำขอให้เธอจดจำเอาไว้ เพื่อจะได้คอยเตือนหัวใจ ว่าเราเคยได้พร่ำรำพัน ถ้อยคำที่ฉันได้มอบกับเธอ ขอให้ใจไฟละเมอ เฝ้าฝัน เพื่อจะได้เตือนความสัมพันธ์ คำรักนั้นเธออย่าลืม อน ฟังเธอฟังเอาไว้ เมื่อเราห่างไกล เพลงจะได้คอยเตือน เมื่อยามเหงาไม่มีเพื่อนจะได้คอยเตือนเหมือนฉันอยู่ใกล้เธอ ฝากรักเอาไว้ในเพลงให้จำหัวใจฉันจะช้ำก็เพราะเธอ ผูกใจมันฝันละเมอ อยู่กับเธอผู้เดียว ฟังเธอฟังเอาไว้ เมื่อเราห่างไกล เพลงจะได้คอยเตือน เมื่อยามเหงาไม่มีเพื่อนจะได้คอยเตือน เหมือนฉันอยู่ใกล้เธอ ฝากรักเอาไว้ในเพลงให้จำ หัวใจฉันจะช้ำก็เพราะเธอ ผูกใจมันฝันละเมอ อยู่กับเธอผู้เดียว